ลักษณะนิสัยที่มากับธาตุเจ้าเรือน ดินน้ำลมไฟ สงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงตื่นตัวกับทุกเรื่องคิดมาก วิตกกังวล หรือมุ่งมั่นกับทุกอย่างมากกว่าคนอื่น ในหมอแผนไทยนั้นบอกว่าเป็นลักษณะนิสัยที่มากับธาตุเจ้าเรือน เท่าที่สังเกตนั้น เท่าที่สังเกตดูธาตุไฟจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ มีความใจร้อน มุทะลุ และหวั่นไหวง่าย เกิดหน้าแล้งก็คือในช่วงเดือนกุมภา มีนาและเดือนเมษายน พอดีมีหลานชายสองคน คนหนึ่งไฟ คนหนึ่งน้ำ เห็นความแตกต่างสุดขั้วเลย ทั้งที่เป็นพ่อแม่เดียวกัน รองลงมาก็คือธาตุลม จะไม่สุดโต่งแบบไฟ แต่ก็ไม่น้อย ซึ่งก็จะเกิดช่วงเข้าหน้าฝน ก็คือช่วงพฤษภา มิถุนา แล้วก็เดือนกรกฎาคม ต่อไปก็คือธาตุดิน ก็คือจะมีความใจเย็น สุขุม ไม่ค่อยกระตือรือร้น ไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่ก็มีความมุ่งมั่น ก็จะเกิดหน้าหนาวก็คือ พฤศจิกา ธันวา มกรา และอันนี้ก็คือสุดท้ายก็คืออืดเป็นเต่าก็คือน้ำ ไม่ทุกข์ร้อนกับสถานการณ์ตรงหน้า ไม่มีอะไรรนก้นเขาได้ ทำอะไรแบบเลื่อยเรื่อยๆตามประสาของตัวเอง เกิดช่วงที่ฝนหนักน้ำเยอะก็คือช่วงเดือนสิงหากันยาและก็เดือนตุลา เดือนเกิดนั้นก็บอกคร่าวๆว่าแต่ละปีหมุนไปดูแน่นอนต้องดูตามจันทรคติ ลองสังเกตว่าตัวเองนั้นเป็นแบบไหน รู้ทันตัวเองมีสติใช้หลักเหตุผลจะได้อยู่เย็นๆ อันนี้เรื่องของลักษณะนิสัยกับที่มาของธาตุเจ้าเรือนว่าคุณลองสังเกตนะครับว่าลักษณะนิสัยของคุณนั้นจะอยู่ในกลุ่มไหน ธาตุดินน้ำไฟ ส่วนอีกครั้งก็คือถ้าเป็นคนธาตุไฟก็คือจะเป็นคนที่ใจร้อนมุทะลุและหวั่นไหวง่าย เป็นคนที่เกิดช่วงหน้าแล้ง ถ้าเป็นคนธาตุลมก็คือไม่สุดโต่งแบบธาตุไฟ แต่ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ต่อไปก็คือคนธาตุดินก็จะค่อนข้างจะใจเย็นสุขุม ไม่ค่อยกระตือรือร้นไปเรื่อยๆช้าๆ แต่ก็มีความมุ่งมั่น ส่วนคนที่เป็นธาตุสุดท้ายอืดเป็นเต่าก็คือธาตุน้ำ ไม่ทุกข์ร้อนกับสถานการณ์ตรงหน้า ไม่มีอะไรเป็นรนก้นเขาได้ เป็นคนที่ทำอะไรเรื่อยๆ ตามประสาของตัวเอง ลองพิจารณาดูกันนะครับว่าคุณเป็นคนธาตุไหน